ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะสวนมะม่วงน้องอิมพิษณุโลกครับผมนะฮะ เราเริ่มเปิดตาดอกนะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหานะครับ บานช่วงกันยานะผมนะ บางคนก็ได้ดอก บางคนก็ได้ใบนะครับผมนะฮะพอช่วงดอกบานก็เจอฝนนะครับผม พอมาเปิดตาดอกนะครับ ช่วงเดือนกันยานะครับ บานก็เจอฝนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับพอมาเดือนตุลานะครับ จะเปิดตาดอกนะครับ ฝนก็ตกนะครับผมนะไม่รู้จะเปิดตาดอกจะได้ใบได้ช่อนะครับผมนะฮะ ปีนี้นะครับผมมหาโหดนะครับผมปราบเซียนจริง ๆนะครับ ยังไงก็ กำหนดวันเวลานะครับ วันเปิดตาดอกกันดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับผมนะฮะฟ้าฝนไม่เป็นใจครับฝนยังอยู่กับเราอีก1 เดือนนะครับเพื่อนๆนะฮะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสจะได้เปิดตาดอกกันช่วงไหนนะครับผมโอเคครับผมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับชาวสวนมะม่วงกันทุกท่านนะครับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ